สวัสดีค่ะ สังวาลย์ชอบเล่ามาแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้เรื่องเล่าแปลกๆที่เกิดขึ้นขณะเดินทาง ของสังวาลย์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งได้ร่วมเดินทางไปทอดกฐินกับคณะของกรมที่สามีของผู้เล่าทำงานอยู่ กรมนี้อยู่แถวแถวเกษตร ขบวนของรถได้ออกเดินทางจากกรมในกรุงเทพประมาณสองทุ่มได้ และได้พักตามทางคือตามปั๊มเป็นระยะระยะ และก็ออกเดินทางต่อจนเกือบรุ่งเช้าช่วงประมาณหกโมงเช้า เรานั่งอยู่บนรถตู้คันสุดท้ายเป็นรถปิดขบวน กับเพื่อนของสามีและลูกสาวลูกชายของเรา และเพื่อนของท่านอธิบดีด้วย ด้วยความอ่อนล้าในการเดินทางจากเย็นและตลอดทั้งคืน จึงทำให้ง่วงหลับไปกำลังเพลินๆก็ตกใจเสียงเรียกอันมีพลังหนักแน่น แยกไม่ออกว่าเสียงผู้หญิงหรือผู้ชาย เรียกชื่อเราดังๆ ทำให้สะดุ้งตื่น สายตามองไปข้างหน้า สะดุดภาพคนขับที่มองไปที่กระจกมองหลังด้านหน้าคนขับ เห็นเขาหลับตาขับ ก็ส่งเสียงพูดออกไปว่า เฮ้ย นั่นคนขับรถหลับ พูดด้วยอาการตกใจ คุณสมคิดเพื่อนเพื่อนของสามีเรานั่งเบาะแถวหลังถัดจากเราไป ได้ยินก็ตะโกนเรียกชื่อคนขับด้วยเสียงอันดัง คนขับรถตกใจ เหยียบเบรกทันที ขณะนั้นรถกำลังจะถึงทางโค้ง แถวสุราษฎร์พอดี คุณพระช่วย คุณพระช่วยจริงๆ คุณพระหรือเสียงที่เรียกนั่นแหละช่วย จากนั้นก็เลยทำให้รถต้องหยุดรอกันทั้งขบวน สามีของเราและคุณสมคิด เลยต้องจัดหาคนขับมาแทนคนเก่า หลังจากเหตุการณ์ สามีได้มาถามเราว่าเกิดอะไรขึ้น คือสามีเขาจะนั่งอยู่กับรถนำขบวน วันนั้นขบวนรถ ทั้งนำและรถบัสคนติดตามรถปิดขบวน รวมๆเกือบยี่สิบคัน เราก็ตอบสามีไปว่าไม่รู้ใครเรียกเราเหมือนกัน ตกใจตื่นขึ้นมา ก็เห็นคนขับรถน่ะขับคนขับหลับตาในขณะนั้น หรือว่า เรียกกันว่าหลับในนั่นแหละ ถ้าวันนั้นตื่นไม่ทัน รถตกโค้งเรียบร้อยทั้งคัน จนมาถึงวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงที่เรียกน่ะคือใคร ก็ต้องขอขอบคุณ ต้องขอน้อมจิตระลึกในบุญคุณท่านเจ้าของเสียงยิ่ง สาธุ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน แล้วสังวาลย์จะหาเรื่องเล่ามา เรื่องราวแปลกๆให้ฟังใหม่นะคะ อ้อ และอย่าลืมแชร์เผื่อเพื่อนฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ